มาดูบรรยากาศซื้อของแซนโฏนตานะขายของ อำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์เยอะครับผมขายมีหลายเจ้าเนาะบรรยากาศ ไปรับพลอยมาจากโรงเรียนแล้วก็จะกลับบ้าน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  วันนี้รถเยอะจริงๆครับผมคนสุรินทร์กลับสุรินทร์เยอะจริงๆกลับ ไปทำงานกรุงเทพเนาะกลับมาจากที่นู่นที่นี่ทำงาน คนสุรินทร์จะกลับครับผมจะเป็นวันหยุดยาวอีกต่างหาก โดนแซนโฏนตาด้วยมันก็เลยโอ้คนเยอะคึกคักคนเยอะ ดูบรรยากาศที่ครับ รถติดคนเยอะ รถเยอะจริงๆเลยอันนี้ก็ขายขนมนะคะขนมโบราณเนาะ ขนมโบราณกันขายประมาณนี้ โอ้ย โอ้เฮียไปไหนเนาะวงดนตรี คนเยอะจริงครับผมรถก็เยอะคนก็เยอะวันนี้มันหยุดยาวเนาะ วันหยุดยาววันหยุดยาววันหยุดยาวว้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 าว มือเอามือมาเอามือมาเอามือเข้ามา เอามือเข้ามาอย่าวางออกไหมรถมารถมาเอามือเข้ามาก่อน เอามือเข้ามา รถติดครับผมรถติดโอ้ยบ้านพลอยรถติดดูดิ รถติดซื้อของกันจอดซื้อของกัน บรรยากาศซื้อของเนาะ ซื้อผลไม้ ซื้อหมูซื้อข้าวต้มขนมไหว้บรรพบุรุษแซนโฏนตาบรรยากาศโอ้ดูดิ ร้านยายขายดีนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ขายผลไม้ตรงนี้ขายผลไม้รถติดรถติดองุ่นโลละ50 บาทช่วงนี้ของอะไรก็แพงครับผม เป็นเทศกาลด้วย แวบใช่ไหมพลอย <coughs> รถติดเห็นดูรถติดดูดินี่ซื้อกับข้าวเนาะ ซื้อกับข้าวกัน ซื้อกับข้าวด้วยอะไรด้วยรถติดเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับรถติดเลยนะครับ รถติดจริงๆนะครับ <laughs> บ้านพลอยรถเยอะมันรู้มาจากไหนคนกลับมาบ้านเนาะ กลับมาไหว้ บรรพบุรุษประมาณนั้นเนาะศาสตร์เขมรครับผมศาสตร์เขมรแซนโดนตราบรรยากาศคึกคักครับผมร้านนี้ก็คึกคักครับผมร้านขายผลไม้ ช่วงนี้ขายดีผลไม้ขายหมูขายนู่นขายนี่ครับผม ดูตรงร้านไหนตรงไหนรถติดแล้ว ติดไหมตรงนี้ติดไหมโอ้ยเยอะเห็นไหมครับผมบรรยากาศครับผมเนี่ยบรรยากาศเห็นไหมครับ บรรยากาศ โอ้ตรงนี้ก็ติดขายของกันน่ะ ขายโน่นขายปลาขายผลไม้ขายขนม ขายผลไม้ ติดยาวเลยนะครับผมติดยาวเลยค่ะบ้านพลอยเองค่ะรถติดค่ะดูที่พลอยบ้านนี้มีหัวหมูเยอะเห็นไหมฮะ หัวหมูอ่ะหัวหมูไปไหว้เลยนะครับผมเนี่ยไปไหว้หัวหมูเลยนะ ว้าวถูกรถติด